ปัญหาเรื่องเส้นผมเป็นปัญหาของโลกเลยเนาะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่จะเจอ ที่คนไทยเจอปัญหาผมร่วงบ่อยๆอย่างเงี้ย ปัญหาหลักมันมาจาก ในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นเนี่ย มันทำให้เกิดภาวะหนังศีรษะอักเสบง่าย หรือเพิ่มโอกาสในการเป็น
รังแคเนี่ยทำไมหลายๆคนเป็นกันเยอะแชมพูช่วยได้จริงๆหรือเปล่า
วัตถุประสงค์หลักของการทำแชมพู ไปใช้แชมพูแทบตายมันก็อาจจะไม่ได้ช่วย
อ่าแสดงว่าแชมพูอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย อาหารหรือไลฟ์สไตล์เนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญ ทานอาหารแบบไหนที่จะช่วยให้มันบำรุงเส้นผม
สารอาหารเป็นสาเหตุสำคัญของผมร่วงผมบางเลยนะ
โรคเกี่ยวกับผมร่วงผมบางมีอะไรบ้าง ผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ยพบได้บ่อยแค่ไหน แล้วอะไรที่เราควรจะกังวลหรือสงสัยว่ามันจะเป็นโรคร้ายแรงหรือเปล่า
มะเร็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วผมร่วงที่เกิดจากคีโมหรือการให้ยาเคมีมันจะสามารถที่จะกลับมาดกดำเหมือนเดิมไหม
จริงๆแล้วเราโฟกัสกับการรักษาโรครุนแรงของเราก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AAC Tips and Talk นะคะ รายการเส้นผมที่จะทำให้เส้นผมนะคะ จากเรื่องยากๆเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ยินดีต้อนรับคุณหมอพอนะคะ วันนี้นะคะเราขอเปิดนะคะในเรื่องของ topic นะที่หลายๆคนน่าจะเป็นปัญหาและก็ได้พบเจอเป็นประสบการณ์กับตัวเองในเรื่องของเส้นผมที่มันร่วง แล้วก็ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆด้วยที่มันจะอาจจะสัมพันธ์กันในเรื่องของเส้นผม วันนี้จะมีคำถามเยอะมากๆที่อยากจะมาถามคุณหมอพอ
ยินดีครับ ยินดี
นะคะ คำถามแรกค่ะคุณหมอ ทำไมคนไทยถึงมีภาวะหรือปัญหาของเส้นผมที่มันค่อนข้างร่วงเยอะมาก มันเกิดจากอะไร
คือจริงๆแล้วปัญหาเรื่องเส้นผมเป็นปัญหาของโลกเลยเนาะ worldwide มาก คือไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่จะเจอ เป็นคนต่างชาติอะไรก็เจอ แต่ว่าที่คนไทยเจอปัญหาผมร่วงบ่อยๆอย่างเงี้ย ปัญหาหลักมันมาจากกรรมพันธุ์ เรื่องสภาพอากาศบ้านเราก็เกี่ยวข้องด้วย ในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นเนี่ย มันทำให้เกิดภาวะหนังศีรษะอักเสบง่ายกว่าปกติ หรือเพิ่มโอกาสในการเป็นเชื้อราบนหนังศีรษะด้วย อื่นๆอาจจะเกิดจากเรื่องสภาพเศรษฐกิจความเครียด พวกนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผมร่วงได้
ทุกสิ่งทุกปัจจัยเนี่ยสามารถทำให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางได้หมดเลย ฟังแล้วก็ค่อนข้างจะแอบตกใจมากๆที่คนไทยมีปัญหาผมร่วงเยอะขนาดนี้ อย่างนี้คนที่มีความเครียดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัว หรือว่าการทำงานต่างๆก็ส่งผลทำให้ผมร่วงเยอะมากกว่าคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากกับชีวิตอย่างเงี้ย
ผมจะแยกสาเหตุของผมร่วงผมบางออกมาให้เห็นให้ชัดเจนก่อนเนาะ อันแรกก็เป็นสาเหตุจากภายในแล้วกัน ส่วนใหญ่จะเป็นจากกรรมพันธุ์ มีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
อืม
ถ้ามีญาติของเราคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเป็น แน่นอนว่าเราอาจจะมีโอกาสได้รับยีนมามากกว่าปกติรวมถึงสุขภาพร่างกายของเราณตอนนั้นด้วย
อืม
เราป่วยหรือเปล่า ฮอร์โมนตกหรือเปล่า เป็นสาเหตุทำให้ผมร่วงได้ สาเหตุภายนอกจะเป็นแบบความเครียด การสัมผัสสารเคมี อาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารมัน มีโอกาสเพิ่มการอักเสบของหนังศีรษะได้ อะไรก็เป็นสาเหตุภายนอกที่เกิดขึ้นได้
อืม
ซึ่งถ้าเราควบคุมสาเหตุทั้งภายในและภายนอกได้ ก็จะลดโอกาสการเกิดผมร่วงได้
แสดงว่าปัจจัยในเรื่องของภายในพันธุกรรมที่ส่งทอดมา
อืม
มันเป็นปัจจัยที่เรียกว่าควบคุมไม่ได้เนาะ
เรียกว่ามันเป็นสาเหตุที่เราได้รับมาแล้ว แต่ว่ามันมีทางแก้ใช่
อืม อ่า
มันมีทางแก้
มันควบคุมไม่ได้แต่ว่ามันสามารถที่จะ อ่า ป้องกัน หรือว่า
ใช่ ป้องกันการเกิดได้
รักษาได้นะคะแต่ว่า
ใช่ครับ
อ่า สาเหตุอื่นๆที่เป็นปัจจัยแวดล้อม เช่นมลภาวะนะคะ อาชีพ หรือการอาหารการกินการดูแลตัวเองในไลฟ์สไตล์การออกกำลัง
อืม
ตัวนี้เป็นสิ่งใช่
พวกนี้เราปรับได้ทั้งหมดเลยใช่ครับ
เป็นสิ่งที่น่าจะควบคุมได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ในประเทศที่มันค่อนข้างเย็นนะ ตรงนี้มันจะทำให้การมีปัญหาผมร่วงผมบางนี่มันน้อยลง
เรียกว่าแต่ละสภาพอากาศมันทำให้ปัญหาเส้นผมต่างกันดีกว่า อย่างถ้าอยู่ในประเทศไทยจะเป็นลักษณะร้อนชื้นเนาะ ก็เพิ่มโอกาสหนังศีรษะอักเสบได้มันได้ แต่ถ้าคนที่อยู่ในอากาศเย็นหรืออากาศแห้งพวกเนี้ย ก็จะเพิ่มโอกาสที่หนังศีรษะจะแห้งและลอกได้ อ่า หรือว่าอยู่ในประเทศที่ไม่ค่อยโดนแดดเลย
อืม
พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะมีภาวะแบบขาดวิตามินดีในเลือดได้ ซึ่งก็เป็นสาเหตุของ
อ๋อ
ผมร่วงได้เหมือนกัน ใช่ครับวิตามินดีก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของเส้นผม
อืมอืม
ช่วยเจริญเติบโตของเส้นผมเนาะ พวกนี้เราได้รับจากหลักๆเลยคือหนึ่งแสงแดดอ่อนๆ ตอนเช้าหรือตอนเย็น ควรโดนอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที อื่นๆก็เป็นพวกอาหารการกินนะ พวกอาหารทะเลน้ำมันปลาที่มีวิตามินดีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมร่วงผมบางเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไหมคะ ถ้าพูดถึงในหลักทั่วไป
คือเรื่องผมร่วงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นปกตินะที่ต้องร่วงทุกวัน หมอจะเจอหลายๆคนเข้ามาถามว่าช่วงนี้รู้สึกว่าผมร่วงอะไรอย่างเงี้ย เจอมาวันนึงร่วงประมาณเป็นสิบเส้นเลยนะคุณหมออะไร ต้องบอกก่อนว่าผมร่วงเป็นภาวะปกติที่เกิดขึ้นได้เพราะผมของเราอ่ะมันโตเป็นวงจรอยู่แล้ว
อืม
มันมีระยะการเติบโตระยะพักระยะร่วงแล้วก็ขึ้นใหม่ ซึ่งปกติผมคนเราอ่ะร่วงได้วันละ ห้าสิบถึงร้อยเส้น ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว
โอ้เยอะนะคะ
ใช่
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย
อุ๊ยมันเหมือนจะเยอะนะแต่จริงๆแล้วอาใช่
มันเหมือนเออ มันเหมือนจะเยอะ แต่ว่าผมมันก็เส้นเล็กๆเนาะ
อืม
เวลามันออกมา แสดงว่าเป็นคนที่ร่วงออกมาเป็นกระจุกที่มันหล่นอยู่ในห้องน้ำหรืออะไรมันต้องเยอะกว่า ห้าสิบ ร้อยเส้นไหม คนที่แบบ
คือ คือสมมุติว่าปกติแล้วผู้ชายเราส่วนใหญ่จะสระผมกันทุกวันเนาะ
อืม
ถ้ามันเจอแบบผมร่วงผิดปกติมันจะ detect ได้เร็ว แต่บางที
อืม
คุณผู้หญิงเซ็ตผมทำผมผมเยอะอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้หญิงบางคนสระผม สามวันครั้ง สี่วันครั้ง มันเจอแบบเยอะกว่า ห้าสิบ เส้นก็อาจจะเป็นปกติก็ได้ เพราะว่า
อ้าว
มันเป็นการเก็บสะสมของผมหลายๆวันนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเราเจอว่าเฉลี่ยแล้วแบบวันหนึ่งอะเกินร้อยเส้นนะนี่เราต้องฉุกใจคิดแล้ว เอ๊ะ มันมีอะไรผิดปกติกับผมเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
อืม แล้วอย่างเงี้ยก็คือต้องหาสาเหตุยังไงบ้างคะว่าแบบมีวิธีเช็คง่ายๆไหม ไม่ต้องไปเสียเวลานับว่าโอ้มันกี่เส้นอะไรเงี้ย
เบื้องต้นใช้การดูก่อนก็ได้ครับ สมมุติว่าถ้าเราดูผมแล้วแหวกๆดู มันเจอลักษณะการร่วงแบบเป็นหย่อมๆ หรือเป็นกระจุกอะไรเงี้ยจุดใดจุดหนึ่ง
อื
อันนี้ผิดปกติละ
ม
อันที่สองคือถ้าเราดูด้วยตาผมของเราบางลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เช่นแบบแสกบางเลย เริ่มร่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เริ่มผิดปกติแล้ว
ด้านข้างด้านข้างอ๋อ
ให้เราลองก็ได้ครับ ลองเอา เอามือแบบ ดึงจับผมตัวเองเนาะแล้วลอง
อืม
ดึงออกมาดู ถ้าเราลองดึงดูโอ้ยสิบครั้งอะผมติดมือออกมาทุกครั้งเลย
อืม
หย่อมแล้วแบบ สามสี่ เส้น ห้า เส้นอะไรเงี้ย ก็เริ่มสงสัยภาวะผิดปกติแล้ว
อ้าว แล้วแชมพูอะค่ะคุณหมอ ที่มันมีหลาย ๆ สูตรมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นป้องกันผมหลุดร่วง
อืม
ช่วยแก้ปัญหาฟื้นฟูผม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยช่วยได้จริงหรือเปล่า?
คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าแชมพูเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของการทำแชมพูมันใช้เพื่อขจัดสิ่งสกปรกบริเวณหนังศีรษะเนาะนี่คือจุดประสงค์ของแชมพูจริงๆแต่หลักๆแล้วมันไม่ได้ช่วยต่อการลดการหลุดร่วงของเส้นผมโดยตรงครับแต่ก็จะมีแชมพูหลายๆตัวที่ช่วยลดสาเหตุของการหลุดร่วงของเส้นผมได้เหมือนกันเช่นคีโตโคนาโซลแชมพูลดการอักเสบของหนังศีรษะอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นสาเหตุของการหลุดร่วงของเส้นผมซึ่งก็ช่วยได้ก็จะเป็นพวกแชมพูยา
อา อืม แสดงว่าแชมพูอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่ว่าการเลือกแชมพูให้มันเหมาะสมกับสภาพหนังศีรษะและเส้นผม
อืม อืมหลักๆแล้วคือถ้าเรามีภาวะผมร่วงอะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าแชมพูไม่ได้สามารถรักษาได้โดยตรงต้องดูก่อนว่าเวลาเราเจอว่าผมร่วงเนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรหมอยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าคนเป็นผมร่วงผมบางจากกรรมพันธุ์จ๋าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเราไปใช้แชมพูแทบตายมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยหรือถ้าคนมีแบบผมร่วงแบบฉับพลันอะไรที่เกิดจากความเครียดหรือการใช้ยาเราไปเลือกแชมพูเราไม่รักษาสาเหตุมันก็ไม่ช่วย
ค่ะ อา อื ม นอกจากแชมพูเนี่ยอาหารหรือไลฟ์สไตล์เนี่ย
อืม อืม
การเลือกทานมันก็มีส่วนสำคัญ มีทริกที่แบบแนะนำไหมคะว่า ทานอาหารแบบไหนที่จะช่วยให้มันบำรุงเส้นผม หรือว่าเหมือนลดการหลุดร่วงหรืออะไรได้
โอเค สารอาหารเป็นสาเหตุสำคัญของผมร่วงผมบางเลยนะ ถ้าเราทานอาหารไม่ครบหรือว่าทานอาหารที่ขาดส่วนประกอบสำคัญของเส้นผมจะทำให้เกิดภาวะผมร่วงได้ อย่างเมื่อก่อนคนไทยจะเจอเนาะมีภาวะขาดธาตุเหล็ก
อืม
หรือว่าคนที่แบบเหมือนเป็นโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญของผมร่วงผมบาง
อือฮึ
คุณหมอก็จะแนะนำอยู่แล้วนะว่าให้กินอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะตับไข่แดงอะไรพวกนี้
อา
หรือว่าการทานอาหารที่มีวิตามินดี เช่นพวกน้ำมันปลาอาหารทะเลก็จะช่วยเพิ่มวิตามินดีในร่างกายซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของเส้นผมได้ที่สำคัญก็คือการกินอาหารที่มีโปรตีนสูงพวกนี้มันช่วยเสริมสร้างเคราตินที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเส้นผมได้
อื ม
โดยเฉพาะคนที่กินโปรตีนน้อยๆลดน้ำหนักบางทีเขาละเลยเนาะในการจะเสริมโปรตีน
อืม
มันทำให้เกิดภาวะผมร่วงได้คนลดน้ำหนักไวๆหรือแม้แต่คนที่ออกกำลังกายเล่นกล้ามแล้วโปรตีนไม่ถึงก็เป็นสาเหตุหลักๆของผมร่วงได้
การทานอาหารที่ช่วยเสริมในเรื่องของเส้นผม อย่างเงี้ย มันต้องทานเยอะแค่ไหน
คือจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าอาหารแต่ละคนทานไม่เหมือนกันเนาะคือความต้องการพลังงานในแต่ละคนไม่เหมือนกัน
จำเป็นไหมที่เราจะต้องแบบจัดหมวดเลยว่า เอ่อ ไข่หรือโปรตีนเนี่ย
โอ้
ร้อย กรัม สองร้อย กรัม สามร้อย กรัม แบบคนเล่นกล้ามเลย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะบำรุง
เฮ้ยจริงๆดีนะถ้าเรามีแบบนักโภชนาการช่วยดูหรือว่าเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วมันมีแอปช่วยดูค่อนข้างเยอะนะ
อืม อา หรือเราอาจจะถาม เอ ไอ
<chuckles> ใช่ๆๆ
<laughs> ช่วยถาม เอ ไอ ได้อย่างงี้ก็ดีใช่ไหมคะ?
ใช่ๆใช่การใช้ชีวิตของคนทั่วไปอะมันอาจจะยากในการ
ถ้า อืม
strict แบบนั้น ผมแนะนำว่าให้เราเพิ่มดีกว่า เพิ่มอาหารที่เรารู้ว่าเราน่าจะขาดหรือว่าอยากเพิ่มใช่
น่าจะขาดอืม โรคเกี่ยวกับผมร่วง ผมบาง มีอะไรบ้าง
จริงๆแล้วโรคเกี่ยวกับเส้นผมอะมันมีสาเหตุค่อนข้างเยอะมากเลย อันดับหนึ่งเลยคือผมร่วงผมบางจากกรรมพันธุ์ พวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับยีน genetic ในโครโมโซมของเราเนาะที่ทำให้ area ผมบาง area เนี่ยได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนที่ชื่อว่า dihydrotestosterone หรือว่า ดี เอช ที ที่เรารู้จักกันเนี่ยอ่ะมันจะไปทำให้ผมอะเราลีบร่นแล้วก็บางลง
อืม
พบได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง
อืม
อันที่สองก็เป็นผมร่วงแบบเป็นหย่อมๆ อันนี้จะเจอแบบอาจจะเป็นลักษณะแบบเหรียญเหรียญกลมๆบางลงหรือลักษณะเจอผมหายไปแหว่งเป็นกระจุก
อืม
เจอผมเส้นอ่อนๆเป็นลักษณะคล้ายๆ question mark โรคที่สามเป็นผมร่วงแบบเฉียบพลันที่เกิดจากสาเหตุบางอย่าง
อืม
เช่น ความเครียด การใช้ยา การโดนสารเคมี การพักผ่อนน้อย อันนี้ก็จะมีลักษณะผมร่วงออกมาแบบเป็นทั่วๆ ร่วงเยอะผิดปกติ อันที่สี่ก็คือผมร่วงแบบมีแผลเป็น อันนี้ก็จะเป็นโรคร้ายแรงเนาะ อาจจะพบลักษณะผมร่วงจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ มีอาการแสบปวดหนังศีรษะร่วมด้วย อาจจะร่วงเร็วๆหรือร่วงช้าๆก็ได้
ผมร่วงเป็นหย่อม ๆ เนี่ย พบได้บ่อยแค่ไหน?
คือลักษณะผมร่วงแบบเป็นหย่อมๆเนี่ยพบได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ population ทั้งหมดซึ่งช่วงชีวิตหนึ่งเราอาจจะเจอก็ได้
อืม
ภาวะผมร่วงแบบเป็นหย่อมๆอ่ะมันเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ไปทำลายรากผมทำให้ผมบริเวณตรงนั้นมันหายไป ถ้าคนเป็นผมร่วงแบบเป็นหย่อมๆมันหายได้เอง ถ้าเป็นแบบไม่รุนแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบระดับรุนแรงอาจจะต้องใช้ยาร่วมด้วยละ ไม่ว่าจะเป็นยาทายาฉีด เพราะว่าถ้ามันไม่หายไปอะไรเงี้ย มันอาจจะลามจนถึงทั่วศีรษะได้
แล้วก็กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วย
ใช่
แล้วอะไรที่เราควรจะกังวลหรือสงสัยว่ามันจะเป็นโรคร้ายแรงหรือเปล่า?
เหมือนที่ผมพูดไปเนาะว่าโรคเกี่ยวกับเส้นผมผมร่วงมันมีหลายสาเหตุหลายโรคมากๆ แต่ถ้าเราต้องแบบเหมือน concern ที่ต้องไปเจอแพทย์ละหนึ่งก็คือถ้าเราเจอว่าผมร่วงวันหนึ่งมากกว่าร้อยเส้นเหมือนที่พูดไป อันที่สองผมผมร่วงแล้วมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่นปวดแสบปวดร้อนหนังศีรษะคันหนังศีรษะ หรือว่าผมร่วงแล้วมีน้ำหนักลดด้วย
อืม
ซึ่งอาจจะเกิดจากพวกฮอร์โมนหรือไทรอยด์อะไรพวกนี้อาจจะต้องไปเจอแพทย์
อืม แล้วผมร่วงที่เกิดจากคีโมหรือการให้ยาเคมีบำบัดต่างๆเงี้ยค่ะ มันจะสามารถที่จะกลับมาฟื้นฟู กลับมาหนาแน่น กลับมาขึ้นดกดำเหมือนเดิมไหม
ต้องบอกว่ามีทั้งบริเวณที่รักษาได้และไม่สามารถรักษาได้
อืม
คือลักษณะผมร่วงที่เกิดจากการฉายแสงหรือว่าการให้เคมีบำบัด
ค่ะ
มันก็จะเกิดลักษณะผมร่วงได้ทั้งเป็นแบบมีแผลเป็นและไม่มีแผลเป็น
อืม
ซึ่งหมอจะบอกว่าคนที่มีโรคประจำตัวที่รุนแรงเหมือนมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยครับจริง
อา
จริงๆแล้วเราโฟกัสกับการรักษาโรครุนแรงของเราก่อน แล้วโรคเกี่ยวกับเส้นผมถ้าเรากังวล concern สามารถปรึกษาคุณหมอไปด้วย คุณหมอเขาก็จะมียาที่ช่วยลดการผมร่วง
อืม
หรือว่าลดปัจจัยเสี่ยงที่ให้เกิดการร่วงน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราป้องกันไปด้วย รักษาโรคประจำตัวไปด้วย แล้วถ้าโรคประจำตัวหายแล้ว เราสามารถกลับมารักษาได้ มันจะมี way หลายๆ way ในการรักษากลุ่มพวกนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยากระตุ้นให้ผมมันกลับมาได้ใน ใน area ที่ยังมีรากผมอยู่ หรือถ้า area ที่รากผมมันหลุดร่วงไปแล้วหรือหายไปแล้ว ก็จะพิจารณาการรักษาแบบอื่นๆ เช่นการปลูกผมอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ผมกลับมาได้
ขออนุญาตถามคุณหมออีกหนึ่งหัวข้อนะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนเป็นแน่นอนนะคะ คือปัญหาของเรื่องของรังแค รังแคเนี่ยทำไมหลายๆคนที่เกิดปัญหาและประสบปัญหาตรงนี้มันถึงเป็นกันเยอะ แล้วก็พวกแชมพูที่ขจัดรังแคลดรังแคอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันช่วยได้จริงๆหรือเปล่า
ภาวะรังแคก็คือภาวะที่เราเห็นแบบลักษณะแบบขุยขาวๆเหมือนหนังศีรษะลอกออกมาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
จริงๆแล้วรังแคมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ หนึ่งก็เกิดจากพวกเรื่องเชื้อรามาลาซีเซียอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่บนหนังศีรษะอยู่แล้ว
อืม
ถ้ามันเจริญเติบโตผิดปกติ มันก็ทำให้มีลักษณะแบบขุยขาวๆลอกออกมาได้ อันที่สองก็เป็นลักษณะรังแคที่เกิดจากพวกหนังศีรษะอักเสบผิวมัน พวก seborrheic dermatitis อะไรเงี้ย ซึ่งเกิดภาวะหนังศีรษะอักเสบ อันที่สามอาจจะเกิดจากผิวแห้ง เป็นลักษณะผิวหนังลอกออกมา อันที่สี่อาจจะเกิดจากการระคายเคืองจากสารเคมีที่เราใช้กับเส้นผมก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมหรือว่าแชมพูอะที่ช่วยลดอาการอักเสบของหนังศีรษะได้ เช่นกลุ่มคีโตโคนาโซลแชมพู แชมพูดิน อะไรพวกนี้
อืม
จะช่วยลดการอักเสบของหนังศีรษะได้ พวกนี้มันเป็นสาเหตุหลักๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราซื้อผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดทั่วไปลดการอักเสบของหนังศีรษะแล้วมันไม่ดีขึ้น อันนี้หมอก็ยังแนะนำให้ไปเจอแพทย์อยู่ เพราะว่ามันอาจจะเป็นโรคอื่นๆร่วมที่เราไม่รู้ก็ได้ใช่
อืมเพราะว่ารังแคนี่เป็นปัญหาหลักเลยนะนะคะที่ที่เราค่อนข้างจะเห็นกันอาจจะมากกว่าคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางด้วยซ้ำอืม
ครับใช่ ใช่ๆ แต่มันรักษาได้นะ หลายๆคนถามเข้ามาเนาะ รักษารังแคซื้อแชมพูอะไรก็ไม่หาย
อืม
ผมแนะนำว่าลองให้ไปพบแพทย์อะ เพราะว่าอาจจะรักษาไม่ตรงสาเหตุก็ได้
อาจจะมีสาเหตุและปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย
อืม
วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงหรือก็ผมบางนะคะ ดู อี พี นี้ก็น่าจะได้รับคำตอบ แล้วก็ได้ประโยชน์มากๆจากคุณหมอพอวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่มาช่วย อ่า ไขข้อข้องใจหลายๆข้อในหลายๆ topic แล้วก็มาเสริมในเรื่องของความรู้ที่จริงๆแล้วมีหลาย topic ที่เรายังไม่รู้ แล้วก็วันนี้ได้มารู้ใน อี พี นี้เลยนะคะ ก็ช่วยให้ อ่า หลายๆท่านได้ ได้รับประโยชน์ อาจจะประสบปัญหาในเรื่องผมร่วงอยู่ หรือว่ามีโรคอื่นๆอยู่แล้วกังวลด้วยเกี่ยวกับ เอ่อ ภาวะที่มันตามมาของเส้นผมหรือหนังศีรษะ ใครก็ที่เป็นอยู่อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งแพนิค เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้ มีทางแก้ เรียงลำดับความสำคัญในทางแก้ตรงนั้น แล้วก็แก้ให้มันถูกจุด คุณหมอฝากอะไรสักนิดนึงค่ะ
ก็ยินดีมากๆครับที่ได้มาพูดวันนี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเส้นผมแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับโรคเส้นผมเนาะ คือโรคเกี่ยวกับเส้นผมเนี่ยใครๆก็เจอได้ครับ เหมือนที่หมอว่าเส้นผมมันเป็นอวัยวะส่วนปลายมันบอบบาง เจออะไรกระตุ้นนิดนึงก็อาจจะเกิดภาวะผมร่วงผมบางแล้ว ให้เราพยายามดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ออกกำลังกาย ทานอาหารให้ครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าใครเจอปัญหาผมร่วงผมบาง ผมแนะนำให้มาพบแพทย์นะครับ เราสามารถเข้ามาเจอหมอได้ที่ allaboutclinic หรือว่าเจอคุณหมอท่านอื่นได้ allaboutclinic ของเราจะมีคุณหมอที่มีความรู้เกี่ยวกับเส้นผมที่ดูแล สามารถรักษาโรคเกี่ยวกับเส้นผมได้ครับ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ตลอดครับ